สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรพร ชินรุ่งเรือง Hello my name is จิรพร ชินรุ่งเรือง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรภาส จิรุ่งเรือง Hello my name is จิรภาส จิรุ่งเรือง วันนี้เราจะมาท่อง
พยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว
พร้อมแปลเป็น
ภาษาอังกฤษค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ กอเอ๋ยกอไก่ไก่ chicken ขอไข่อยู่ในเล้าไข่ egg
คอขวดของเราขวด bottle คอควายเข้านาควาย buffalo
คอคนขึงขังคน man คอระฆังข้างฝาระฆัง bell
งองูใจกล้างู snake จอจานขายดีจาน dish
ฉอฉิ่งตีดังฉิ่ง cymbal ติ้งติ้งชอช้างวิ่งหนีช้าง elephant
ซอโซ่ล่ามทีโซ่ chain ชอกระเชอคู่กันต้นไม้ tree
ยอหญิงโสภา ผู้หญิง woman ดอชฎาสวมพันชฎา headwear
ตอประตักหมุนหัน ปฏัก cane ฐอฐานเข้ามาลองฐาน base
ทอนางมณโฑหน้าขาวมณโฑมณโฑดาลิทอผู้เฒ่าเดินย่องผู้เฒ่า old man
นอเณรไม่มองเณร neophyte ดอเด็กต้องนิมนต์เด็ก child
ตอเต่าหลังตุงเต่า turtle ถอถุงแบกขนถุง bag
ทอทหารอดทนทหาร soldier ธอธงคนนิยมธง flag
นอหนูขวักไขว่หนู mouse บอใบไม้ทับถมใบไม้ leaf
ปอปลาตากลมปลา fish ผอผึ้งทำรังผึ้ง bee
ฝอฝาทนทานฝา cover พอพานวางตั้งพาน turn
ฟอฟันสะอาดจัง fun tooth ภอสำเภากางใบเรือสำเภา junk
มอม้าคึกคักม้า horse ฮียอยักษ์เขี้ยวใหญ่ยักษ์ giant
รอเรือพายไปเรือ boat ลอลิงไต่ราวลิง monkey
เจี๊ยบเจี๊ยบวอแหวนลงยาแหวน ring ศอศาลาเงียบเหงาศาลา pavilion
ษอฤๅษีหนวดยาวฤๅษี hermit สอเสือดาวคะนองเสือ tiger
หอหีบใส่ผ้า หีบ box รอจุฬาท่าผยองจุฬา star shape ไข่
ออ่างเรืองนองอ่าง tub ฮอนกฮูกตาโตนกฮูก owl
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จบแล้วค่ะ